โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเออวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าเอ่อคูโบต้านะครับผมนะที่เราเอามากันใหม่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันเลย เดี๋ยววันนี้จะทดลองเอาไปปลูกข้าวนะครับผมแล้วก็จะเอาไปทำการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไปปลูกข้าวแล้วก็เอาไปไถไถดินดันดินดูเออก่อนที่เราจะไปปลูกข้าวนะเราก็ต้องซื้อข้าวก่อนแล้วกันแล้วเลยละกันนะครับผมอันนี้คือข้าวใช่ปะ อ่าฮะมันต้องวัตถุคนนี้เลยโอ้ยซื้อมาเยอะจังวะเอาไม่เอาเยอะดิ เอานิดเดียวพอไอ้เดแล้วพี่เหรอเดนะมันใช่ข้าวหรือเปล่าวะเนี่ย มันใช่ข้าวหรือเปล่ามันใช่ข้าวหรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าข้าวเนี่ยอันนี้คืออันนี้ มันน่าจะใช่อันนี้มากกว่านะ เออ เออแต่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราจะ reset ได้หรือเปล่าโอ้โห reset ก็ไม่ได้อือหืออันนี้ไง เรามีรถกระบะอยู่ เออเราสามารถยกขึ้นรถกระบะอาจ๊ะอาจ๊ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
อาจ๊ะ เราไม่สามารถยกขึ้นรถกระบะได้เลยเหรอ โอ้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเรามีโฟล์คลิฟ โฟล์คลิฟก็ไม่รู้จะยกได้เปล่านะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวปลูกข้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะคนดูนะ เออปลูกข้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมเดี๋ยวเรา เออไปไถไปดันดินดูก่อนแล้วกันนะผมว่าตอนอ่าผานมันอยู่นู่นนะครับผม ผานผานไม่ได้อยู่นี่ครับผานผานอยู่นู่น อืม ผานอยู่กับรถลากนู่นนะครับผม ดูไกลจัดเลยอ่ะเออ เย่ ฝากไว้ก่อนเด้อพี่เด้อ เออมันจะล้อลอยมันจะล้อลอย ล้อลอยล้อลอยใจเย็นใจเย็น ขอขอยัดฝากลูกตุ้มนะผมลูกตุ้มแม่งหนักจัดเลยอะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันมาดูกัน แล้วผ่านหลังเราอยู่ไหนวะเนี่ยเออ สวัสดีครับลูกพี่ครับไปไหนกันครับเนี่ยโอ้ยวิ่งชิวกันเลยนะพี่นะ <coughs> เดี๋ยวเราไปเอาผานก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปเอาผานหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราทดลองกันว่า เอ่อจะ ดันดินได้ดีหรือเปล่านะครับผมนะนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันตอนนี้ก็ฤดูใบไม้ผลิแล้วครับผมก็อาจจะเขียวชะอุ่มเลยนะผมนี่ วู้สดใสจริงแล้วคนขับมันไปไหนวะเนี่ยฮะ คนขับไปไหนวะเนี่ยอันนี้แทงน้ำบาดาลครับสวัสดีครับ สวัสดีแทงน้ำบาดาลครับสวัสดีครับ สวัสดีนะอ่าสวัสดีนะสวัสดีนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ ขอยัดยืมนะผม ขอยัดขอยัดยืมนะผม ขอยัดยืมยืมที่ที่ไถนะผม เอามันต้องมันต้องหันไปทางไหนอ่ะ ขออนุญาตยืมที่ไถนะครับผมขออนุญาตนะขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตยืมที่ไถนะครับผม เอาใช้จอยเลี้ยวไม่ได้อีกโอ้โห ปังเออไปครับ เออขออนุญาตทดลองไถดูนะครับผมเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย โอ้ดูเอฟเฟกต์ดินแบบอลังการงานสร้างมากเลยอ่ะอือ โอ้ เอฟเฟกต์ดินแบบอลังการงานสร้างมากครับผมอ่า อ่ามันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินเดี๋ยวเรามาทดลองไถไถนาดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมมาทดลองไถนาดูก่อนนะครับไถไถตรงบริเวณนี้แหละ อ๋อเพราะว่าผมจะปลูกอ้อยนะครับผมเด้ ขออนุญาตไถนะครับผมขออนุญาตไถเลยละกันฤดูกาลปลูกอ้อยมันอยู่ช่วงฤดูกาลไหนวะ อ่านี่นี่นี่ฤดูกาลปลูกอ้อยอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็คืออย่าให้มันข้ามเที่ยงคืนไปนะครับผม อย่าให้มันข้ามเที่ยงคืนนะครับถ้าข้ามเที่ยงคืนก็คือหมดสิทธิ์เลยครับผม ขออนุญาตไถนะเจ๊นะขออนุญาตไถนะ โอ้ดูการไถว่ะเออเอฟเฟกต์ดินแบบอลังการงานสร้างมากอ่ะ เอ้ย เราสามารถปลูกอ้อยได้มาแบบได้มาถึงแบบถึงนี่เลยนะคนดูนะแต่ว่าผมผมไม่ทำหรอก ทำแค่นี้พอ เราสามารถกดตัว วาย แล้วสามารถปลูกอ้อยได้มาถึงนี่เลยนะ สบายใจเฉิมเลยนะสบายใจเฉิมเลยนะ แม่เอ้ยปลูกเอ้ยไถนาเขาไถกันยังไงวะเนี่ย เออโอ้โห โอ้ดูการไถว่ะดูการไถว่ะ ไถแบบไถดีจัดอ่ะคนดู เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปทดสอบดันดินด้วยนะเดี๋ยวผมไปทดสอบดันดินด้วยว่าการดันดินของเขาจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ว่ามันจะดีหรือเปล่า ดีเหมือนที่เขาโม้ไว้หรือเปล่าเออ เออ เออโอเค ไถไปเลยครับผมไถไปเลยครับ ไถไปเลยไถไปเลย นู่นครับผมรถปลูกข้าวของเรานะครับ เออไถไปเลยครับผม อันนี้มันมันแห้งตายนะครับทุกคนมันมันมันไม่ได้มาเกี่ยวเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ ไม่ได้มาเกี่ยวก็ตายไปดิครับผม โอ้ดูเอฟเฟกต์สก่อนดูเอฟเฟกต์สก่อนดูเอฟเฟกต์สก่อน เฮ้ยเอฟเฟกต์อะไรก็ดีขนาดนี้วะเนี่ย ฮัลโหลเอฟเฟกต์อะไรมันดีขนาดนี้วะเนี่ย เออเดี๋ยวเราไถนาสักแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบดันดินดู ซึ่งผานผานดันดินผมอยู่นู่นอ่ะผานดันดินผมอยู่ที่รถลากอ่ะคนดูผมไม่ได้เอามาด้วย เหี่ยวตายแล้วเจ๊เนาะ เหี่ยวตายเด้อเจ๊เด้อ โอเคโอ้ คือเสียงเอฟเสียงรถในฟาร์มยี่สิบสองเนี่ยมันจะแบบแปลกๆนิดนึงนะคนดูนะ แปลกๆนิดนึงนะแปลกๆแปลกๆนิดนึงนะแปลกๆแปลกๆแปลกๆอันนี้อันนี้มันสาบชาอะไรหรือเปล่า โอ้ แต่ว่าถามว่ามันลั่นดีไหมมันก็ลั่นดีอยู่นะ มันก็โปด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 ปาดโปดปาดดีอ่ะนะครับผม เออแต่เอฟเฟกต์เขาดีมากเลยอ่ะ เอฟเฟกต์ของเขาอ่ะ เออ นี่นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่านี่นี่นี่ นี่เลยนี่เลยมันต้องพูดคนนี้เลยการไถถือว่าใช้ได้นะความเร็วใช้ได้นะใครอยากให้ผมเอา วี เอส เจ้าฟอร์ดก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับผม ใครอยากให้ผมมาลองเอา วี เอส ดูก็ คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ เออ แอบโอเค จวดเลยครับผมจวดจวดเลยครับผมนี่ จวดอืดอือ อือดูเอฟเฟกต์เขาอ่ะคือถ้าเราใช้ผ่านเจ็ดอ่ะเอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันแปลงมาจากฟาร์มสิบเก้า เอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อยเยอะนะครับผมใช้ผ่านตัวนี้นี่เอฟเฟกต์ โดดเด่นแน่นอนครับทุกคนครับดูอ่ะ เอ้ยดูอ่ะเอฟเฟกต์อ่ะเอฟเฟกต์การไถของเขาอ่ะ มันสุดยอดอยู่แล้วมันสุดยอดอยู่แล้วไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักแป๊บสักแป๊บอีกสักแป๊บเดี๋ยวเราจะไปลองดันดินดูนะครับ สวัสดีครับกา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  แมบดี ฮะเสียงแต่ แตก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 เลย โอ้การไถของเขาสุดยอดเลยเราตรงในตรงตรงนี้มันหลุมเยอะจังวะเนี่ยลูกพี่เอ้ย หลุมเยอะจังวะเนี่ย คือเราสามารถทำพื้นที่ข้างข้างฝั่งนี้ เป็นพื้นที่ที่แบบมันสามารถ อ่าพื้นที่ที่สามารถปลูกข้าวได้ ปลูกสิ่งของได้ปลูกพืชพันธุ์ได้ทั้งหมดเลยนะเราสามารถทำได้นะ คือมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าให้พี่ตัดอ้อยในเขตชุมชนหน่อยที่แบบเข้ารถเข้ายากๆอะไรประมาณนี้ ได้ครับเดี๋ยวพี่ทำให้ครับนี่แหละจะกำลังจะทำอยู่เนี่ยแบบรถเข้ายากๆเลยใช่ปะ แบบแบบเขาบอกว่าต้องระวังต้องแบบต้องระวังบ้านบ้าน บ้านเมืองเฮ้ยอะไรวะน่ะ นี่คืออะไร ไม่มีไฟด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย อ๋อมันเป็นฟาร์มเหรอ เอ้ยขึ้นขึ้นเอ้ยมันโดดขึ้นไม่ได้อะคนดู ขออนุญาตปีนกำแพงนะขออนุญาตปีนกำแพงบ้านเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตปีนกำแพงนะ ไปดิไปดิเฮ้ยเนี่ยได้แล้วได้แล้วอู้ ว้าว นี่มันฟาร์มใหม่ของเรา ว้าวสมจริงจัดเลยอ่ะเออแล้วดูใบไม้ผลิเลยนะ เขียวชอุ่มสวยงามมากอ่ะ โอ้เดี๋ยวเราได้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มในพื้นที่ตรงนี้กันนะครับผมในโปรเจกต์ข้างหน้านะครับผมนะ เออดีป่ะก็ดูดีป่ะ อันนี้คือฟาร์มอะไรเดี๋ยวดูขออนุญาตดู map ก่อนมันคือฟาร์มอะไรวะฟาร์มหมูฟาร์มแกะฟาร์มอะไรวะ เราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย <laughs> ผมอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่อ๋อมันไม่บอกฟาร์มคือเราสามารถเลี้ยงอะไรก็ได้เหรอใช่ปะเปิดประตูได้ปะเนี่ยเปิดไม่ได้อีก โอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วเราเข้าไปไงอ๋อนี่ไงโอ้โหแล้วจูกูจะเลี้ยงอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยมีแอร์ด้วยไม่ใช่แอร์นะมั้ง โอ้ติดแอร์ให้คอกอันนี้ก็เกินไปอันนี้คือบ้านเหรอเข้าไปได้ปะเข้าไม่ได้ครับผม โอ้ดูรอยรถดูรอยอะไรเดี๋ยวเอ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไก่เลยแล้วกันนะทุกคนนะผมจะเลี้ยงฟาร์มไก่ในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับผม เออเดี๋ยวเราจะเลี้ยงไก่นะครับนะ เอออันนี้ที่ให้อ่าข้าวไอ้ให้ให้อาหารให้ให้น้ำ อันนี้ที่เอาสัตว์มาเข้าโอเคเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไก่นะครับผม ผมจะเลี้ยงไก่ในพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับคือมันสวยมากอันนี้ลงจอดรถ อู้สวยจัดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอาไก่มาลงเลย สวยจัดเลยอ่ะมันสวยจริงอ่ะ สวยมากสวยมากเออ สวยจริงเออสวยจริงครับผม สวยมากสวยมากสวยมากเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดันดินดูนะครับผมว่าการดันดินของรถเจ้าฟอร์ดคันนี้ไอ้เจ้าคูโบต้าคันนี้จะเป็นยังไงครับ โอ้ฟาร์มแบบสวยจัดเลยอ่ะ เอาจริงผมก็เห็นนานแล้วแต่ผมไม่ได้นึกถึงมัน โดดย่อเด้เป็นไงเหินฟาร์มยี่สิบสองเป็นไง อ่าเป็นไงล่ะเอานี่อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ที่มาโหลดอะไรอ่ะ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ สวัสดีครับนี่คือบ่อเรานะครับนี่ไงผ่านผ่านอยู่เนี่ย ผ่านมาติดมาโทษทีละกันเนาะ เอ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผม นี่ นี่อันนี้ก็เอ้ยมีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ให้ดูดให้อัดฟางฟาร์มยี่สิบสองหน่อยเดี๋ยวผมมาอัดตรงนี้เลย ไถนาไปเลยย่า ย่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเฮ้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  อืนเย้ยใจเย็นลูกพี่เด้อใจเย็นเด้อ ใจเย็นไว้เด้อมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันเด้อ ใจเย็นๆไว้ ให้อายดูแลหัวใจเธอ ปืนปืนโอเคดันไปเลยครับผมดันไปเลยครับ นี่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 ตามจริงมันต้องเอาแมคโครมันมาเคลียร์ก่อนนะค่อยเอารถไถมาดัน อันนี้ไม่เป็นไรครับรีบครับผม เอ๊ะรู้สึกว่าโปรเจกต์บึงเราจะห่างๆแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ย เออไม่ได้ทำใน stream นานนะครับผมเดี๋ยวกลับมาทำหน่อยละกันเนาะ เออ ไม่ไรก็แบบมีมีพักๆไปบ้างเออก็ไม่ไม่ได้แบบห่างเกินก็มีแบบพักไปบ้างอะไรงงอะไรเงี้ยนะครับผมมีพักไป ไปวิ่งดินกันบ้างอะไรเงี้ยเออ อืม ปูนดันมาเลยดันมาเลยเว้ย เย้ยอย่าตกนะเว้ย อันนั้นก็เป็นกูเบนะครับกูเบบูมยาวนะครับผม ถามว่าไหนขับดีกว่ากันแน่นอนครับนี่ครับเคสครับเคสขับดีกว่าดีกว่าเยอะเลย โอ้นี่มันดันดินได้อ๋อนี่มันเก็บดินได้มันก็เลยดันดินได้โอเค ถือว่าดีเลยครับผม ถือว่าเรื่องที่ดีเลยนะเรื่องที่ดีกันเลยทีเดียวนะ ปูนปูนปูนดันไปเลยดันไปเลย เนี่ยเริ่มเรียบแล้วเริ่มเรียบแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ปั๊บปาดิดับปั๊บ ปืนไปเลยครับผมดันไปเลยดันไปเลย นี่ดันเลยดันเลยนี่นี่อู้ ดูการดันดินของเขาดิคนดูดูการดันดินว่า เอาเฮ้ยผมติดผมติดด้วยกูดู ทุกคนผมติดเออขึ้นได้ขึ้นได้เฮ้ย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  โอเคได้อยู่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 แปลว่าได้อยู่นะครับผม ได้อยู่แปลว่าได้อยู่นะครับ เอออันนี้มองภายในนะผม เออก็เรียบหรูไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยนะผม <laughs> ใช่เหรอใช่เหรอวะ เออนี่นี่ คูโบต้านะผม เออถอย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  ไอ้เหี้ยดันโคตรยากเลยมันต้องเอาแมคโครมาเออเขาเรียกว่าอะไรเอาต้องเอาแมคโครมานี่ก่อนล่ะ ต้องเอาแมคโครมาปรับแต่งก่อนเออมันถึงจะได้ นี่ มันต้องดันเข้าไปอีกอ่ะ ต้องดันเข้าไปอีกก่อนเออไหนดูดิว่ามันจะดันได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวดูความแรงของเขานะ โอ้ดันไม่ได้อะมันเด้งขึ้นเลยอ่ะ เด้งขึ้นเลยอ่ะเขาดู เนี่ยมันเด้งขึ้นเลยเห็นปะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เออ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเออเดี๋ยวไปดูการแก้ไขก่อนนะ ยากขึ้นแล้วว่ะ เดี๋ยวมันต้องเอาแม่ครูมานี่ก่อนอ่ะมันถึงจะดันดินได้อ่ะอย่างนี้มันดันไม่ได้หรอกนะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมนะเจ้าคูโบต้านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีผานใหม่แล้วมีผานตัวใหม่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไถให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม